สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปมุมมองทองคำของ Admos นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 20 กรกฎาคมนะครับ ก็ Admos ขอสอบถามก่อนนะครับว่าจากบทวิเคราะห์เมื่อวานวันที่ 19 กรกฎาคมใครทำกำไรจากบทวิเคราะห์ของ Admos ได้บ้างครับ ช่วยคอมเมนต์บอก Admos หน่อยนะครับ เมื่อวาน Admos จะขอพูดถึงเมื่อวานก่อนนะครับ ก็คือ Admos ให้เป้าไว้นะว่า ถ้ากราฟยังขึ้นมาไม่ผ่าน 1981.5 นะครับ ก็คือโครงสร้างของ 5 นาทีโครงสร้าง sell นะครับ ถ้าไม่ผ่านกราฟจะมีโอกาสย่อตัวลงมาตามเป้านะครับ ก็เป้าแรกก็ลงมาชนเรียบร้อย เป้า 2 ก็ลงมาชนนะครับ แล้ว ชนลงมาชนและมีอาการนะครับ ก็ได้ดีดกลับขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่นับนะครับ ยังไม่นับเป็น low เขาได้ดีดกลับขึ้นมาชุดเดียวเลยนะครับ มาพักตัวที่แนว Fibo 61.8 นะครับ ซึ่งถ้ามาพักตัวแค่นี้ยังมองลงต่อได้นะครับ ถ้าใครที่ buy ตามแนว Fibo ขึ้นมาแล้ว ท่านต้องลุ้นให้ผ่าน 1981.5 นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ยังไม่ได้เป็นฝั่ง buy นะครับ ที่สมบูรณ์นะ ต้องผ่าน 1984.5 ด้วยนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 1987 นะครับ เป็นแนว Fibo 2.18 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่เงื่อนไขต้องผ่าน 2 จุดบังคับสำคัญให้ได้นะครับ ถ้าผ่านได้ก็มองมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แล้วมาถึงแล้วถ้ามีอาการให้หาจังหวะเข้า sell ได้นะครับ ก็คือการที่กราฟฟอร์มหัวลงมีโครงสร้าง sell มาให้นะครับ ท่านไหนยังไม่รู้จักโครงสร้าง sell ก็เข้าไปดูคลิปแอดมอสลงไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนฝั่ง buy ก็คืออันนี้เป็นฝั่ง sell นะครับ ถ้ากราฟดีดกลับขึ้นมาทำตามรูปภาพนี้นะครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองฝั่ง sell นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาผ่าน 2 จุดบังคับสำคัญก็ให้รอ sell ที่แนว 1987 นะครับ ถ้าผ่านก็ต้องยอมนะครับ แล้วไปรอโครงสร้าง sell เข้ามาใหม่นะครับ ส่วนมุมมองฝั่ง buy นะครับ ให้รอกราฟชุดที่ดีดขึ้นไปจากแนว Fibo 2.618 นะครับ รอเขาย่อลงมาก่อนนะครับ ให้เขาย่อลงมาแล้วห้ามหลุดนะครับ 1969.5 นะครับ ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวกราฟ Time Frame 30 นาทีนะครับ จะมีโอกาสยกตัวขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ